คันเก่าเบื่อแล้วเหรอครับ อยากได้แนวแนวสวยๆใช่ไหม
ใช่อยากได้แบบน่ารักน่ารัก
ไม่อยากขับที่บ้าน
แล้วข้างในก็มีเป็นแบบ ภูเขา ทัวริงนะวันนี้มา พี่ชัดก็ไม่มานะครับทักไลน์ไปก็ไม่ตอบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจักรยาน ไฟฟ้าก็ยังมีของนะครับมีเทคนะครับผม อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ ภูเขาไซส์ใหญ่นี่พี่สมศักดิ์นี่เป็นนักกีฬาทีมชาติ สไตล์เอ่อการปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ามาต่อกันนะครับมาต่อกันนะครับ ก็จักรยานก็จะมีหลากหลายนะครับ ต่อจากแบตหมดครั้งที่แล้วนะครับผมก็มาต่อกันได้เลย ก็จะเป็นจักรยานหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะยี่สิบนิ้วราคา พูดคุยแลต่อต่อรองกันได้นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนจักรยาน Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับ พ่อค้ามาเยอะนะวันนี้ ก็รับไปต่อยอดไปนะครับผมแบ่งๆกันไปในราคาพิเศษนะครับผม ข้างในก็มีเป็นแบบ ภูเขา ทัวริงนะวันนี้มา ของดีก็มีนะ พี่ชัดพี่ชัด พี่ชัดก็ไม่มานะครับทักไลน์ไปก็ไม่ตอบนะครับผม วันก่อนพี่พี่พี่ชัดนะครับ เอ่อ add ไลน์ผมไปนะครับ คอมเมนต์มาว่าอยากได้ ภูเขาไซส์เล็ก ราคาไม่อั้นไม่เกี่ยงวันนี้มาแล้วนะครับวันนี้มาแล้ว ของดีมาแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ก็ รับ add อ่านข้อความผมด้วยนะพี่ชัดครับ อันนี้ก็จะเป็นจักรยาน ไฟฟ้าก็ยังมีของนะครับมีตอนนี้มีอยู่สองคัน เปลี่ยนแบตชาร์จแบตวิ่งได้เลย นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับมีสินค้ามากมาย คอยให้บริการนะครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ มีทั้งแบบ สิบสองนิ้วสิบสี่นิ้ว ยี่สิบนิ้วยี่สิบหกนิ้วนะครับ วินเทจเสือภูเขา อันนี้สกอตนะครับอันนี้สกอต สกอตวินเทจนะครับผม เมอรินดานะครับเมอรินดาสีดำ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยน จักรยาน Landbike ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮัมเมอร์ เทคนะครับผม อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ ภูเขาไซส์ใหญ่นี่ คนมารอบก่อนนู้นเขาบอกว่าอยากได้จักรยานไซส์ใหญ่นี่เลยครับนี่เลยครับไซส์ใหญ่ ร้อยเจ็ดสิบกว่าขี่ได้สบายใจองค์ใจแอนนะครับ นี่ พี่สมศักดิ์ พี่สมศักดิ์นี่ เป็นสายวินเทจนะครับเป็นเออไม่ใช่ขอโทษพี่สมศักดิ์นี่เป็นนักกีฬาทีมชาติ สไตล์เอ่อการปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ เข้าไปดูกันได้นะครับพี่สมศักดิ์เนี่ยโปรไฟล์พี่เขา ด้านหลังก็จะมีนะครับมีของอยู่นะโอ้ มีโซนมีโซน โซนนั้นนี่โซนนั้นก็ดูได้นะครับซื้อขายได้ อยากได้ขนาดจิ้มเอาเลย อันไหนขายได้ก็ขายนะครับอันไหนไม่ไม่ห่วงครับที่นี่ไม่ห่วง อ่าอันนี้ กันฝนเฉยๆนะครับนี่ผ้ายางกันฝนนะครับเปิดดูได้นะครับใครมาที่นี่เปิดดูได้เลย อยากได้ขนาดจิ้มกันได้เลยนะครับผม Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับ Specialized แน่ ภูเขา Specialized นะครับผม อันนี้เครื่องครัวสแตนเลส ก็มี โอ้ วินเทจนะครับวินเทจสไตล์แบบแม่บ้านนะครับ Bianchi นะครับ Cannondale Fit Specialized โอโอไรโน นะครับ บางตัวผมไม่รู้จักนะอ่า มิลินดา เบอรินดาเมอรินดามิมิลินดาเนี่ยจะเป็นน้ำน้ำน้ำอัดลมนะครับแต่เมอรินดาจะเป็น อันนี้ก็วินเทจนะ ตอนนี้ทางเวียดนาม เขาจะสั่งจักรยานจากพี่แลนนะ สั่งจักรยานพี่แลน ส่ง ลงรอบไหนก็ ส่งให้อย่างเดียวเลย นี่ Giant Touring นะครับผม อันนี้หายหมดแล้ว โดน โดนจัดไปหมดแล้วครับ นี่ก็จะเป็นจักรยานแม่บ้านนะครับ อยากได้คันไหนจิ้มได้เลย จักรยาน Japan Landbike นะครับ Japan Landbike นะครับ Bianchi ภูเขาครับผม รถพับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bianchi นะครับ Touring นะไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่ Touring นะครับไซส์ใหญ่ Touring มีในบ้านในบ้านก็มีอีกนะ แอบไว้อยู่นะครับ ซ่อนไว้นะครับ <laughs> ใครอยากรู้อยากเห็นมาดูก็ได้นะครับ Touring โอ้ Touring มารอบนี้ใหญ่เยอะมากเลยนะครับ Touring ทำกันไม่ทันเลยนะครับทำกันไม่ทันเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับจักรยาน โอ้ยผมผมชอบคันนี้ว่ะ ไตไตไตหมอก น่าสนใจ เขาควาย บรรยากาศก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการต่อรองราคากันอยู่นะครับ กำลังต่อรองราคากันอยู่ อยากได้ราคาเท่าไหร่ยังไงพูดคุยกันได้นะครับ รอบนี้วันพัดก็มานะครับวันพัด
ต้องไปเอาไอ้ตัวตาราง geometry มาหาด้วยต้องลงโค้ดให้เขาดู เพราะว่าขนาดเป็นต้าเองยังไม่รู้เลยเออเออตาราง
นี่มันแค่พับเข้าเข้าออก มันไม่ได้หักเลย มันต้องหมุนตัวนี้อย่างเดียวต้องฉีดน้ำมันก่อนค่อยค่อย ฉีดน้ำมันแล้วค่อย
ตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็นที่นิยมใช่ไหมพี่
อืม
หายากสะสม
ดูสีด้วย
สีด้วยสีแห้งๆนะ สีมากับมากับรถเลยนะ ดูอุปกรณ์ครบครันมากเลยแบบ แปลกหูแปลกตา ดุม อันนี้มันกี่กี่กี่ดุมสามสามไหม พระเอกของงาน
ตอนนี้เลย ไปทำนู่นเลยก็ได้ แล้วแบบ ลองถอดดูก่อน
บรรยากาศนั่นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ Landbike นะครับก็พ่อค้าก็จะ จอดรถกันประมาณนี้นะครับ จอดรถกันประมาณนี้ แวะเวียนเข้ามาได้ ส่วนวินวินเทจนะครับวินอ่าไม่ใช่ touring นะครับ touring ก็จะมี เข้ามาเรื่อยๆนะก็มีใจแอนนิสแคทนะครับผม เมอร์เมอรินด้านะครับเมอรินด้า พี่นาเรโร เทคนะครับผม ฟัน ซีออสนะครับ นี่พระเอกเลยพระเอกของ ภูเขานะครับ บี เอ็ม ซี ชุดขับ เอ็ก ที ชุดขับ เอ็ก ที นะครับผม ล้อมาวิกนะครับ โชคฟัก
เออมันก็มีหลายคนคนก็บอกเรื่อยเป็นเจ้าที่เขาจะมา
โคอาโต้ อินเตอร์แม็ก จีออส ลูกห้าหกห้า โคอาโต้นะครับ อันนี้ไม่รู้ ฟิตนะครับอ่ามีไว้นี่แล้วก็ยังมี
ไอ้พม่าเนี่ย
นี่ ในห้องวันนี้ไม่เปิดนะครับวันนี้ไม่เปิดอยากดูไหมครับอยากดูไหมครับ อ่าเปิดไฟก่อน ตรงไหนวะ <laughs> หาที่เปิดไฟไม่เจอ
เดี๋ยวพี่ยังไล่ยังหายังยังเนี่ย เดี๋ยวก็หา
ภูเขา นะครับ ก็ของเข้ามาเรื่อยๆนะครับ Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับที่เดียวเท่านั้นนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ ท่านเก่าเบื่อแล้วเหรอครับ อยากได้แนวแนวสวยๆใช่ไหม
ใช่อยากได้
ไม่อยากขับสบาย
แล้วไม่เอา
เขาขับ
ไม่ปั่นด้วยเหรอ
ผมไม่ค่อยปั่นครับ
อ๋อ ครับผม
ตัวตัวพับเนี่ยมันมีตัวเดียว
โอ้ยเขา